สวัสดีครับ พบกับผม Simmim Studio กับการสปอยภาพยนตร์ที่มีชื่อเรื่องว่า ขุนพันหนึ่ง เปิดเรื่องมาที่ในปีพ.ศ. 2483 เป็นช่วงที่บ้านเมืองกระสับกระส่าย ประชาชนทุกข์ยาก ข้าราชการฉ้อราษฎร์บังหลวง อีกทั้งยังมีการรุกรานจากทหารญี่ปุ่น ซึ่งอาจจะเกิดสงครามโลกครั้งที่สองได้ทุกเมื่อครับ จึงทำให้ชาวบ้านบางกลุ่มตั้งตนเป็นกองโจร และออกปล้นบ้านเรือนเพื่อเอาชีวิตรอด หนึ่งในนั้นมีจอมโจรขมังเวทที่มีนามว่าอันฮาวียาลู เป็นจอมโจรที่มากด้วยมนต์ดำและพระคาถา จนชาวบ้านได้ตั้งฉายาให้กับเขาว่า ผีร้ายแห่งหุบเขาบูโด กองกำลังของอันฮาวียะรูแตกสาขาและกินพื้นที่ครอบคลุมทั้งหมดของเทือกเขาบูโด แถมเขายังมีลูกน้องคนสนิทที่มีพระคาถาอาคมแก่งกล้าไม่แพ้กับเขาเลย นั่นคือเสือสังและเสือกับ แถมยังได้หลวงโอฬารผู้มีอิทธิพลในพื้นที่คอยให้การสนับสนุนเขาอีกด้วย อยู่มาวันหนึ่งร้อยตำรวจโทขุนพันธลักษณ์ราชเดชได้รับคำสั่งจากทางการ ให้เข้าไปแฝงตัวเป็นสายลับอยู่ที่นั่นเพื่อรอสารวัตรคนใหม่ เมื่อสารวัตรคนใหม่มาถึง ก็ได้นำกองกำลังตำรวจเข้าปิดล้อมหมู่บ้านของเสือกลับ แต่ทว่าโชคไม่ดีกองกำลังของตำรวจดันเสียท่า จนเป็นเหตุให้สารวัตรถูกจับเป็นตัวประกัน ตอนนี้เหลือขุนพันและกองกำลังอันน้อยนิด ขุนพันเลยได้งัดวิชาที่ได้ร่ำเรียนมาจากสำนักเขาอ้อ เขาสามารถเบิกเนตรมองเห็นทุกจุดที่อยู่ของพวกโจร เขาเลยบอกกับตำรวจอีกสองนาย ว่าถ้าเขาชี้จุดไหนให้สองตำรวจนั้นยิงไปที่จุดนั้น ทุกอย่างก็ได้เป็นไปตามที่เขาพูด เขาจัดการกับโจรจนเหลือเพียงหนึ่งเดียวคือหัวหน้าของมัน นั่นคือเสือกับที่ตอนนี้กำลังจับสารวัตรเป็นตัวประกันอยู่ ทั้งสองฝั่งยืนประจันหน้ากัน แต่ไม่ทันไรขุนพันก็ได้ลั่นไกปืนออกไปแบบชนิดที่ว่าไม่ต้องเล็ง ลูกกระสุนได้พุ่งทะยานเข้าไปที่ตรงหน้าผากของเสือกับจนทำให้เขานั้นจบชีวิตลง และเหตุการณ์นี้ก็ได้จบลงไป แต่ทว่าภารกิจของขุนพันนั้นก็ยังไม่เสร็จ เขาได้ไปแฝงตัวในหมู่บ้านชาวเลที่หุบเขาบูโดต่อ ตัดภาพมาที่วัดแห่งหนึ่งในหุบเขาบูโด อันฮาวีที่ตอนนี้กำลังให้หลวงพ่อสักยันต์ให้ แต่จู่ๆเขาก็ได้พูดขึ้นมาว่าเขานั้นรู้เรื่องที่หลวงพ่อนั้นเคยเป็นตำรวจมาก่อน จากนั้นการดวลปืนก็ได้เกิดขึ้น แต่ทว่าลูกปืนนั้นก็ไม่สามารถทำอะไรทั้งสองคนได้ อันฮาวีเลยบอกให้ลูกน้องจับตัวของหลวงพ่อไว้ โดยเป้าหมายที่แท้จริงของอันฮาวีนั่นก็คือ การที่ได้ครอบครองเขี้ยวแก้วของหลวงพ่อนั่นเอง เพราะเขาจะได้ของขลังไตรภาคี ซึ่งประกอบไปด้วย ตับเหล็กเคราทองแดงและฟันที่ขึ้นกลางเพดานของมนุษย์ นั่นก็คือเขี้ยวแก้วนั่นเอง เวลาใกล้ๆกันนั้น สารวัตรคนใหม่นามว่าหลวงพเดชถูกส่งให้มาดูแลพื้นที่แทนสารวัตรคนเก่าที่ได้ย้ายเข้าพระนคร แต่กลับถูกอันฮาวีและพวกรอบโจมตีจนตาย และอันฮาวีก็ได้จับสองตำรวจที่รอดชีวิตนั้นมาเค้นความลับ โดยใช้กระแสจิตส่งคำพูดเข้าไปในหัวตำรวจนายหนึ่ง เพื่อให้คลายความลับแต่ก็ไม่เป็นผล อันฮาวีจึงให้ลูกน้องส่งปืนไปให้ตำรวจนายนั้น พร้อมกับใช้พลังจิตบังคับให้ตำรวจเคราะห์ร้ายคนนั้นได้เอาปืนปิดชีพตัวเองจนตาย ทำให้ตำรวจอีกนายหนึ่งกลัวและคายความลับทันทีโดยคำสั่งที่พวกเขาได้มานั้นคือการมาเป็นกองกำลังเสริมให้กับขุนพันธ์ที่ตอนนี้แฝงตัวอยู่ในหุบเขาบูโดแต่พอเขาพูดจบอันฮาวีก็ได้ลงมือฆ่าเขาเหมือนเดิมอันฮาวีนำศพของตำรวจสองนายนั้นไปให้กับหลวงโอลานดูพร้อมบอกกับหลวงโอลานว่ามันยังมีสายของตำรวจอีกหนึ่งคนที่แฝงตัวอยู่ที่นี่และบอกให้นำศพของตำรวจสองนายนี้ไปแขวนประจานที่กลางเมืองเพื่อล่อให้ขุนพันธ์นั้นออกมาขุนพันธ์ที่แฝงตัวเป็นชาวเลเริ่มรู้ตัวว่าเขานั้นถูกลอยแพเพราะทางการนั้นไม่มีเงินทุนและกำลังพลที่จะส่งมาที่หุบเขาบูโดอีกต่อไปแล้วเขาจึงติดตามไข่โถชาวบ้านในชุมชนชาวเลเข้าไปเป็นบ่อยในสโมสรของหลวงโอลานในตัวเมืองคืนนั้นหลวงโอลานได้เชิญแขกชาวฝรั่งเศสมาคุยเรื่องผลประโยชน์โดยมีมาลัยซึ่งเป็นน้องสาวของไข่โถชวนขุนพันธ์ไปดูเธอขึ้นร้องเพลงขุนพันธ์ที่หลงในเสียงของมาลัยถึงกับพลางจินตนาการว่าตนเองกำลังเต้นรำไปกับเธอด้วยค่ำวันนั้นร่างของตำรวจสองนายถูกแขวนที่หน้าสโมสรขุนพันธ์ออกมาทำความเคารพศพจึงทำให้พวกของอันฮาวีนั้นรู้ว่าขุนพันธ์นั้นเป็นตำรวจอันฮาวีจึงสั่งให้พวกของเขาล้อมจับขุนพันธ์ในทันทีขุนพันธ์ที่ไหวตัวทันและรู้ว่ามีคนนั้นกำลังสะกดรอยตามเขาจึงหลบพร้อมกับม้วนใบไม้ขึ้นมาทัดหูและท่องคาถาอำพรางกายทำให้พวกของอันฮาวีหาเขาไม่เจอหลังจากที่ขุนพันธ์กลับมาบ้านตำรวจท้องถิ่นก็ได้เข้ามาตรวจค้นเขาได้รับคำสั่งว่ามีโจรร้ายแฝงตัวอยู่ในหมู่บ้านตำรวจที่มาค้นไม่คุ้นหน้าขุนพันธ์จึงให้แยกตัวออกมาเพื่อสอบถามแต่เหตุการณ์ก็ดูเหมือนว่าจะไม่มีอะไรเกิดขึ้นตำรวจพื้นที่เลยบอกให้ขุนพันธ์กางร่มไปส่งเขาหน่อยแต่เดินไปได้ไม่นานตำรวจก็ได้หันปืนมาหาขุนพันธ์และได้ถามว่าแกเป็นใครกันแน่ขุนพันธ์เห็นท่าไม่ดีเลยชักปืนออกมายิงป้องกันตัวพร้อมกับบอกความจริงว่าเขาคือร้อยตำรวจโทขุนพันธลักษณ์ราชเดชได้รับมอบหมายจากส่วนกลางให้มาปราบอิทธิพลในภาคใต้เมื่อตำรวจพื้นที่ได้รู้ความจริงก็เลยบอกกับขุนพันธ์ว่าให้ขุนพันธ์นั้นยกเลิกภารกิจนี้เถอะยังไงก็ไม่มีใครเปลี่ยนแปลงที่นี่ได้หรอกแต่มีหรือว่าขุนพันธ์นั้นจะฟังเพราะตลอดเวลาที่เขานั้นแอบแฝงอยู่ในหมู่บ้านเขาได้ใช้เวลาสืบค้นข้อมูลของอันฮาวีอย่างหนัก จนได้รู้ว่าพ่อของอันฮาวีนั้นยังมีชีวิตอยู่ขุนพันธ์จึงได้เดินทางไปสอบถามแบบลับๆพ่อของอันฮาวีก็ได้พูดทุกอย่างที่เขารู้ให้ฟังรวมทั้งเหตุการณ์เมื่อหลายสิบปีก่อนในตอนที่อันฮาวีนั้นยังเป็นเด็กน้อยไร้เดียงสาแม่ของเขาได้ถูกยิงตายต่อหน้าต่อตาลูกกระสุนทะลุตัวและเฉียดไปที่ใบหน้าของเขาจนเป็นรอยแผลเป็นจนถึงปัจจุบันนี้นั่นจึงทำให้อันฮาวีนั้นเปลี่ยนไป จากเด็กน้อยใสซื่อบริสุทธิ์กลับกลายเป็นคนกระหายเลือดจบทุกปัญหาด้วยการฆ่าขุนพันธ์ที่เข้าใจแล้วจึงได้กลับไปที่สโมสรแต่ทว่า อันฮาวีและพวกก็ได้ไปดักรอและสาดกระสุนใส่ขุนพันธ์แบบไม่บรรยะบรรยัง ขุนพันธ์ที่ไม่ทันตั้งตัวจึงได้หนีเอาชีวิตรอดโดยการควบม้าขี่หนีเข้าป่าไปพวกเสือสังลูกน้องของอันฮาวีก็ได้ตามมาติดๆและได้ใช้มีดปาเข้าไปโดนม้าจนทำให้มันตายแต่ว่าเขาก็หาขุนพันธ์ไม่เจอเสือสังเลยบอกให้ลูกน้องถอนกำลังแต่ที่จริงแล้วขุนพันธ์ได้เข้าไปหลบในท้องม้าต่างหากขุนพันธ์ที่ออกมาได้ก็ได้หน้ามืดและสลบไปตัดภาพมาที่สโมสรหลวงโอฬารได้แอบติดต่อเรื่องผลประโยชน์กับทหารญี่ปุ่นนอกจากนั้นทางญี่ปุ่นยังให้ข้อมูลอีกว่าชาวฝรั่งคนนั้นที่มาเขาเป็นสายลับที่แอบแฝงตัวมาหลวงโอฬารจึงให้มาลัยไปนอนกับชาวฝรั่งเศสคนนั้นพร้อมกับมอบแหวนที่มียาสั่งอยู่ภายในและสั่งให้มาลัยเอาไปใส่เหล้าให้ชาวฝรั่งนั้นกินเพื่อแลกกับการปลดหนี้ก้อนโตของพี่ชายของเธอตัดมาที่คืนนั้นมาลัยได้แอบใส่เหล้าให้ชาวฝรั่งนั้นกินในขณะที่ชาวฝรั่งนั้นได้ออกมาจากห้องอันฮาวีก็ได้ไล่คาถาเพื่อให้ยาสั่งนั้นออกฤทธิ์จนไฟลุกท่วมตัวชาวฝรั่งคนนั้นต่อหน้าผู้คนมากมายโดยไม่ทิ้งหลักฐานให้สาวมาถึงหลวงโอฬารได้ตัดภาพมาที่เช้าวันรุ่งขึ้นขุนพันธ์ตัดสินใจเข้ารับตำแหน่งสารวัตรสถานีตำรวจดวนแลงานแรกที่เขาทำคือสั่งพักงานหลวงโอฬารในข้อหาฆ่าตำรวจและซ่องโจรจากนั้นขุนพันธ์จึงบุกเดี่ยวไปทำลายรังโจรแห่งหนึ่งและนำศพของพวกโจรมาแขวนไว้ที่สถานีพร้อมกับประกาศให้โจรนั้นมาลงทะเบียนเลิกเป็นโจรแต่ก็ไม่มีใครมาลงทะเบียนเลยแม้แต่คนเดียวระหว่างที่ขุนพันธ์นั้นนั่งรอโจรมาลงทะเบียนเขาก็ได้เห็นนิมิตว่าอันฮาวีได้มานั่งประจันหน้าเขาอย่างไม่เกรงกลัวอันฮาวีเล่าว่าพวกเจ้าหน้าที่ที่อ้างตัวว่าเป็นความยุติธรรมได้พากทุกอย่างไปจากเขาดังนั้นตัวอันฮาวีเองนี่แหละคือความยุติธรรมและเขาจะฆ่าตำรวจที่ถูกส่งตัวมาที่นี่ให้หมดพูดจบขุนพันธ์ยังหยิบปืนขึ้นมายิงแสกหน้าอันฮาวีทันทีแต่ทว่ากระสุนกลับทำอะไรอันฮาวีไม่ได้เลยอันฮาวีได้ใช้กริชอาคมของเขาแทงเข้าที่คอขุนพันธ์จนเขาสะดุ้งตื่นจากนิมิตทันใดนั้นตำรวจอีกสองนายก็ได้เข้ามารายงานว่าหมู่บ้านชุมชนของไข่โถได้เคยช่วยชีวิตของขุนพันธ์เอาไว้ทำให้พวกกองโจรได้เข้าโจมตีหมู่บ้านนั้นทันทีทันใดนั้นเองก็มีเกวียนเล่มหนึ่งซึ่งนำโดยบุหงาหญิงสาวคนสนิทของอันฮาวีเข้ามาจอดประชิดสถานีตำรวจพร้อมกับใช้ปืนกลที่อยู่บนเกวียนสาดกระสุนใส่สถานีตำรวจทันทีนายตำรวจคนอื่นๆรีบหนีตายส่วนขุนพันธ์นั้นได้ยิงตอบโต้จนจัดการสังหารคนคุมปืนได้เหลือเพียงบุหงาที่พยายามปามีดใส่ขุนพันธ์แต่มีดพวกนั้นก็ไม่สามารถทำอะไรกับขุนพันธ์ได้ขุนพันธ์เดินตรงเข้าไปจับที่ใบหน้าของบุหงาพร้อมกับเห็นภาพความเจ็บปวดในอดีตของเธอในขณะที่เขากำลังโดนตำรวจที่อ้างตัวว่าเป็นผู้มีความยุติธรรมลุมข่มขืนอันฮาวีและพวกก็ได้เข้ามาช่วยเธอไว้ทำให้เธอยอมติดตามอันฮาวีณบัดนั้นตัดภาพไปเหตุการณ์ในขณะที่ขุนพันธ์กำลังเปิดลงทะเบียนเลิกเป็นโจรอยู่นั้น หลวงโอฬารต้องการให้อันฮาวีกับเสือสังนั้นแตกคอกัน เขาจึงยื่นข้อเสนอให้เสือสังนั้นรับคำสั่งโดยตรงไปจากเขา และงานที่หลวงโอฬารได้สั่งกับเสือสังให้ไปทำนั้น คือกวาดล้างหมู่บ้านชาวเลของไข่โถ ชาวบ้านหลายคนที่หนีไม่ทันถูกฆ่าตายอย่างอนาถ ส่วนพวกที่เหลือก็ตามไข่โถหนีเข้าไปในป่า และวางแผนจะขึ้นรถไฟเพื่อหนีออกจากเขตการปกครองของอันฮาวียะลู เมื่อมาถึงทางรถไฟ พวกชาวบ้านก็เอาเศษไม้มาวางปิดทางรถไฟไว้ และแอบขึ้นรถไฟได้อย่างสำเร็จ ขณะที่รถไฟกำลังเริ่มแล่น กลุ่มของเสือสังก็ขี่ม้าตามมาจนทัน และปีนขึ้นรถไฟเพื่อจัดการชาวบ้านที่เหลือ ขุนพันธ์และกลุ่มโจรได้เข้าต่อสู้กันอย่างดุเดือด แต่ก็ไม่มีใครสามารถต่อสู้กับขุนพันธ์ได้ เสือสังจึงต้องเข้ามาต่อสู้กับขุนพันธ์แบบตัวต่อตัว แต่ด้วยความเร็วของเสือสังจึงทำให้ขุนพันธ์นั้นพลาดท่าจนตกลงไปจากรถไฟ เมื่อขุนพันธ์ได้สติ เขาก็ได้ไล่คาถาเรียกม้าตัวที่อยู่ใกล้ๆให้เข้ามา และได้ควบม้าไปดักรอที่หน้ารถไฟ ก่อนที่รถไฟจะมาถึง ขุนพันธ์ได้กำดินขึ้นมาร่ายมนต์พร้อมกับสร้างมิติแห่งกายจิตไปต่อสู้กับเสือสัง และในมิตินี้เสือสังไม่สามารถสู้กับขุนพันธ์ได้ จึงทำให้การมั่นใจของเสือสังในโลกความจริงนั้นลดลงอย่างมาก และขุนพันธ์ก็ได้ไล่มนต์คาถาใส่ม้า พร้อมกับกระโดดทะลุรถไฟเข้าไปเพื่อต่อสู้กับเสือสังอีกครั้ง และครั้งนี้เป็นขุนพันธ์ที่สามารถเอาชนะเสือสังได้ หลังจากเสือสังและลูกน้องของมันได้ตายหมด ขุนพันธ์ได้ตัดสินใจไปบุกลังโจรของหลวงโอฬาร ขณะเดียวกันนั้น อันฮาวีที่รู้เรื่องจากบูหงาว่าทุกอย่างที่เกิดขึ้นเป็นเพราะฝีมือของหลวงโอฬารที่ได้ทำการหักหลังเขา อันฮาวีจึงยกพวกเข้าบุกบ้านของหลวงโอฬาร แต่ยังไม่ทันได้ลงมือ ขุนพันธ์ก็ได้ปาระเบิดเข้าไปที่บ้านของหลวงโอฬาร จนทำให้ลูกสมุนของหลวงโอฬารและอันนาวีตายเป็นจำนวนมาก และแล้วการประจันหน้าของสองจอมขมังเวทก็ได้เกิดขึ้น ขุนพันธ์พูดกับอันฮาวีว่า ถ้าเองเลิกเป็นโจรข้าจะจับเป็นเอง อันฮาวียิ้มให้กับคำพูดนั้น และทั้งคู่ก็ได้หยิบปืนขึ้นมายิงใส่กัน แต่ทว่ากระสุนนั้นก็ไม่สามารถทำอะไรพวกเขาทั้งสองได้ ขุนพันธ์จึงขอร้องให้อันฮาวียอมมอบตัวซะ เพราะการต่อสู้กันไปแบบนี้ก็ไม่มีใครชนะ เขาจะเป็นพยานให้กับอันฮาวีว่าถูกหลวงโอฬารหลอกใช้เอง อันฮาวีจึงสวนกลับไปว่าตนเองนั้นฆ่าคนมา200ศพและเกือบทั้งหมดเป็นตำรวจ ดังนั้นถ้าอยากให้เรื่องทุกอย่างนั้นจบก็มาตัดเอาหัวเขาไปซะ ส่วนอันฮาวีก็จะควักหัวใจของขุนพันธ์ออกมาให้ได้เช่นเดียวกัน จากนั้นการต่อสู้ของจอมขมังเวททั้งสองจึงเกิดขึ้นอีกครั้ง รอบนี้อันฮาวีได้ใช้มือขวาบีบไปที่หน้าอกข้างซ้ายของขุนพันธ์และบริกรรมคาถาเพื่อจะบดขยี้หัวใจของขุนพันธ์นั้นให้แหลกสลาย ทำให้ขุนพันธ์ถึงกับร้องออกมาด้วยความเจ็บปวด จนในที่สุด เขาก็ดิ้นหลุดจากมือของอันฮาวีจนได้ อันฮาวีจึงใช้กิจอาคมเข้าต่อสู้ ซึ่งเป็นกิจที่ผ่านการปลุกเสกและสังหารคนมาแล้วนับไม่ถ้วน ทั้งสองต่อสู้กันอย่างดุเดือด แต่ขุนพันธ์ก็ได้พลาดท่าโดนกิจของอันฮาวีเสียบเข้าที่ท้องอีกครั้ง ก่อนที่ขุนพันธ์จะโดนกิจนั้นแทงจนตาย เขาก็ได้นึกถึงคำพูดของพ่ออันฮาวีว่าจุดอ่อนของอันฮาวีนั้นคือหัวใจ ขุนพันธ์เลยใช้มนต์คาถาสอดแทรกเข้าไปในกายจิตของอันฮาวี เพื่อค้นหาตัวตนที่แท้จริง เขาได้เห็นอันฮาวีในตอนเป็นเด็กที่กำลังนั่งร้องไห้อยู่อย่างโดดเดี่ยว ขุนพันธ์จึงเดินเข้าไปโอบกอดเขา เป็นจังหวะที่อันฮาวีในโลกปัจจุบันนั้นไขว้เขว จนทำให้ขุนพันธ์นั้นสามารถดึงกิจที่แทงเขาออกมาได้ และแทงสวนเข้าไปในหัวใจของอันฮาวี อันฮาวีก็ได้ใช้พลังที่เหลืออยู่ บีบหัวใจขุนพันธ์กลับ จังหวะนั้นขุนพันธ์ได้จับไปที่หัวของอันฮาวี และท่องพระคาถาชินบัญชร เพื่อเป็นการดูดมนต์คาถา และสลายมนต์ขลังในตัวของอันฮาวี จากนั้นขุนพันธ์จึงกดกิจแทงซ้ำจนอันฮาวีนั้นขาดใจตาย หลังจากที่มหาโจรนั้นได้สิ้นชีพไปแล้ว ขุนพันธ์ก็ได้ไปหาหลวงโอฬารที่ตอนนี้กำลังหนีตาย และไปขอความช่วยเหลือจากทหารญี่ปุ่นอยู่ที่ชายฝั่งทะเล เขายอมทำทุกวิถีแบบไร้เกียรติที่จะทำให้กองทัพญี่ปุ่นนั้นช่วยเขา แต่พูดยังไม่ขาดคำ เสียงปืนดังขึ้นพร้อมกับลูกกระสุนที่พุ่งทะยานใส่ตัวเขาจนเขานั้นต้องจบชีวิตลง เป็นขุนพันธ์ที่ควบม้ามา และทำการยิงเขาเพื่อจบเรื่องนี้ลงในที่สุดและหนังก็ได้จบลง เป็นไงกันบ้างครับกับเรื่องราวของร้อยตำรวจโทขุนพันธรักษ์ราชเดชและมหาโจรจอมขมังเวทอันฮาวียะลู หากผิดพลาดประการใด ผม Simmim Studio ต้องขอกราบประทานอภัยไว้ณที่นี้ด้วย และสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องของเราด้วยนะครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ